พร้อมเอามา โนไป เลี้ยง
เสด็จพี่ ยายน้องปทุมมาไปเลยนะเพคะหม่อมฉันรู้ตัวน้องปทุมมาเพคะเสด็จพี่
ละเพียงยาน้ำเอา โนไปค่ะ แม้นเป็นหมา สิเลี้ยง เบอร์ เสด็จพี่ ลูกปทุมมาเป็นหมาปทุมมาก็ที่เป็นคนเลี้ยงของปทุมมาเอง
เอาล่ะปทุมมา
ละผัวนาง เอ๋ย ละบุญนาง มาสำนี ขอลาแล้วละพี่เอ๋ย น้อพี่เอ๋ย เสด็จพี่ ในเมื่อเสด็จพี่เห็นว่าปทุมมาสัวสา ออกลูกมาเป็นหมา ปทุมมาก็ที่ขอทูลลาเสด็จพี่ไปตามกรรมของปทุมมาพร้อมกับลูกหมาของปทุมมาพี่ก็เสด็จพี่
เอาล่ะปทุมมา เราสิบ่ฟังเจ้าเว้าหลายใหญ่ความ คาบออกไป คาบออกจากเวียงจากวังของเราเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ไพฟ้าประชานาราชสิมาเห็น ลูกพญาเป็นหมานี่ มันเป็นไปได้จังไหนกัน ขันมึงบางหัวโตลงไปสดหัวหมา
เสด็จพ่อใจเย็นไหมคะ
มึงออกไปเดี๋ยวนี้เอาล่ะอัคคี
เพคะเสด็จพี่
พี่เอง สิให้เจ้าดูแลเรื่องนี้
ฮะ
บ่ว่าเจ้าสิไล่เนรเทศนางออกจากเวียงจากวัง หรือว่าเจ้าสิประหารมัน ก็แล้วแต่เจ้าเลย แต่ว่าพี่คนนี้ จำเนี่ย พี่บ่เอาอีกแล้ว
เสด็จพี่
เอาผู้หญิงคนนี้ ออกจากเวียงจากวังนี่ไป พี่บ่อยากเห็นหน้ามันเอาไป
เสด็จพี่ เสด็จพี่สินางปทุมมาไปอยู่ใส่เพคะ
เสด็จพี่
เสด็จพี่นะ บอลต่อนางปทุมมาไปเพคะเสด็จพี่
แม่น่ะไปค่ะเสด็จแม่โถโถโถ
โอ๊ย หยำเมื่อย
ไม่ยัง
มึงก็หัวข้าหัวเนี่ยเดี๋ยวพ่อมึงตายติ
ว้าว พ่อมังฉันตายจังไหนเพคะกันยังว่าหัวสาใจแท่นเหสีนั่นแหละเพคะ
หัวสาใจแท้เล่าหรือแม่นบอก
เมียนเพคะเสด็จแม่ อ้าว เนี่ย เหสีปทุมมาช่างน่าสงสารซะเหลือเกินนะเพคะ
แม่นักสละออมแอม
ใส่โกอีหยามางามกระดอกกระเดียแท้ม่อมฉันขอนะเพคะ
โอ้ ขอไปอย่างละเฮ้ย
ขอมาใส่กูนี่แหละ
ได้เลยออมแอม เอ๊ะปทุมมา มึงแค่เดียวละแม่นบ่หรอ เอ๊ะขี้ค่ะมึงมาที่หลังกูมึงสิมาเป็นไงเป็นโตบ่ได้ ให้มึงจำใส่กระลาหัวของมึงไว้ ว่าอยู่ในนี่นะ มันต้องมีกูแต่เพียงผู้เดียว
แม่นไปคะ
มึงมาที่หลังกู มึงสิมาเสออยู่ในเมียในวังใดจังได้ ฮะ อามาตย์ขอดอามาตย์เชิด
โอ้ย
มาอยู่ปทุมมาไปประหารเดี๋ยวนี้แล้ว
สร้างว่าแต่นอบัตรนี่เนาะ
ใครเอาไปแน่ๆของพวกข้า
เอาไปประหาร
เอาไปประหาร
แม่แล้ว
จังหวัด
ท่านพวกเจ้าเฮ็ดบ่ได้นี่
ครับ
พวกเจ้าสองคนนี่
ครับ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 
ต้องคว้า
ไอ้รัฐ
บ่าวไหลมันออกจากวิ่งจากบ้าน
โอ้ยตะลุตัวแท้
โอ้ยเนาะ
แต่ยินบ่บาดรอด แม่ไปขี้จังไงเฮาน่ะ เอาองค์หญิงมเหสีปทุมมาเนี่ยไปประหาร
มันแมน
คันว่าประหารเฮาจะถึงประหาร ท่านหารเขาจะประหาร
เฮากติตึกประหาร โอ้ยเนาะ
โอ้ยเอาอย่างแม่
แม่เอ้ยนี่ต้นสัตว์เอง เชิด มึงกะจิกล้าประหารเพิ่นอยู่บ่เชิด
เพิ่นสั่งให้ประหารก็ต้องประหารเขาบอกว่าประหารมันประหารเฮาแล้ว
มึงก็คือจะลืมบุญลืมคุณเพิ่นคักแต่เชิด
อามาตย์หลอดอามาตย์เชิด
เชิด
พวกเจ้าที่ประหารปทุมมาคือว่าอยู่ที่
คันบ่ประหาร เพิ่นก็จะประหารซุมผู้ขา แต่ว่าเชิด มึงสิแน่ละคุณเพิ่นใดอยู่ติ มึงลืมละบ่
เรื่องหยัง
ข้าวมึงใส่ลงหำมันเด็ กับเพิ่นตัวเอาเงินเนี่ยมึงไปปัวน่ะ
ก็แม่จะหลอกหลอเลย
กับข้าวนั่นเด็
ข้าวไหนอีกหลอด
ข้าวเมียหน่อยมึงนำเมียเฮี้ยนน่ะนะ กับเพิ่นตัวไปเคี่ยไงนะ
บ่เคยมีแม่ด้วยดอก มีแต่เจ้าหลับเพิ่นไปเคี่ยให้นั่นแหละ
เอากูเตะ
คือเจ้ากี่ลงมองก็เอาเจ้าจีจะมาหลอด
เอาเนสมาเซ็ต
รู้ตนนะแม่เปิ้น หรือตัวโอยิปทุมมาเคยซอยเหลียเขาก็มาหลายไอ้เอ้ย
เนาะ
เอาจากที่ข่อยว่าเอาไปฝากไว้น้ำพอจ้าหมูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้ำพอจ้าหมูก่อนก็ได้ดอก
วิ มันแมนบอ
ที่ขากระตะลุตนเดไปฝากหันละ
พอจ้าหมูเป็นคนใจดำอำมหิตเถอะ
จะรับกระสร้างถือกับข่อยอยู่
เอาตี
บอกก็ได้
โอ้ข้าสันเอาจังสี่สาข่อยว่า
เอาตะไร
แม่นสิทรกรรมลำบากซ้ำได้ ก็อดเอาเด้อเจ้าแม่เด้อเพื่อความอยู่รอดพวกผู้ขาว่าใจไม่ใช่ละกรรมเพราะสิประหารเจ้าแม่ดอก
ดีกว่าตาย เอาจังสีประยุให้ละเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงความได้ละ
กูขึ้นพอ ฮะ
เปลี่ยนชื่อให้เพิ่นพร้อม
เปลี่ยนชื่อให้เพื่อนพร้อม
คนสีหูจักเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนผ่าเปลี่ยนแพ้
โอ
ให้เพิ่น้ชื่อว่าเพิ่นมาออกจากกอง ก็ต้องเปลี่ยนชื่อให้เพิ่นคล้ายๆกับกอง
ให้มัน ซื้อวางไหนเหรอฮึ
จารุณี เป็นไหน
มันคล้องจองกันมองไหนเดียวนี่คือ
ก็เจ้าว่าเคยว่านี่แหละ
เพิ่นออกจากกอง
โอ้ ใครเครื่องกระป๋องนะ
เอาไข่ครึ่งกับกล่อง
แมน เฮ้ยเอาสุพรรณษา
โอ้ย มึงฟังกูก่อนบ่เดียวเนี่ย
เอาฟัง
ให้เพิ่นซื้อว่าคำกล่อง
ข้ามกอง เป็นพวกเจ้ายุรบกันมาจนที่เท่าทิม
เอา
เจ้าคิดมองดีดีที่สุดไอ้เอ้ย ไปจัน
มึงย่องหรือมึงคาเนี่ย
มาเฮสี น้อง
ไปสนะแม่ไป
ไปผู้ขาสีพาไปอยู่น้ำปอจ้าหมูเด้อยาแม่เด้อ
ผู้ขาที่พาไปอยู่น้ำจาหมู
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงแล้วซื้อว่าข้ามกวางเด้อบัดเนี่ย
ทุกยาก ซื้อข้ามกล่องเด้อบัดนี้เด้อ
ไป
เอาทุกยากบัดนี้ก็อดเอาเพื่อความอยู่รอดเจ้าแม่เอ้ย
เป็นความลับพร้อม
ปิดเป็นความลับเด้อเฮาเด้อ
ไป
ละมาบัดนี้เด้อย่าแมง อมนะโมพุทโธเข้าเอาธรรมังมากังเหลี่ยม เอาสังฆังเป็นห่มสนพระไตรแก้วหน่วยสาม ละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพื้นดินและใต้น้ำไม่มาซอยคอยหนุน กุศลบุญที่เคยทำให้แลนำเด้อมา ปอง แล้วคุณแม่ท้อละนี่หน่อยผู้ผมมวยเป็นน้ำแกง ให้น้ำลำน้ำแยงบอนหมอลำตั้งหานสถานที่ยาสิห่วง ทอละนี้นางเอ๋ยเจ้าอย่าได้เตือนท่วงหมอลำหลวงเพียงคืนเดียวขออาศัยไพ่พิงจักสัวคืน แน่เด้อ เจ้า ละยามีขัดมีของให้แลมองบัดลองโอ วอนถึงองค์เทโวพระอินทาธิราชไทยอยู่ถึงฟ้า ไฟสวรรค์เอ๋ย
ขออัญเชิญสักโก ลงมาเป็นหัวกังให้ภัยผ่านมันกาย คนทั้งหลายมาฟังลำให้นั่งนำเด้อยอยอง อย่าได้มีขัดข้องทั้งคนลำและคนเบิง พวกลูกหลานมาขอเพิงในสถานเด้อแห่งนี้อย่ามีเรื่องวุ่นวาย วายแล้วลำน้ำก่อน ฟ้อนแล้วงอมาเข้าในนิทานให้หูปอง อดฟังไปเด้อพี่น้องโอ้ย เสีย มอง ปองนิทาน โอ้ยเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้ ละนาง
บ้าเฒ่าย่ายสา
มันยังละเท่าสี
เว้าแล้วเฮาก็อยู่นำกันมานี่ ก็บ่แม่นหน่อยๆปีตัวละเนาะ
โอ้ยหลายปีแล้วเท่า
จังว่าข่อยว่าอยู่ติ โสขอบความทุกข์ความยากเนาะเฒ่าเนาะ โลกเต่าก็บ่มีมาเกิดห่วม แค่มันบุญแม่นบาปอีหยังดอกข่อยกับเจ้าก็ได้ทุกข์ยากแล้วบ่แล้วลูกเต้าก็บ่มีมาเกิดห่วม
มันสิเป็นน้ำผู้ใดล่ะเท่า
เป็นเจ้าตัว
ป้า ดสังมาถิ่มให้ใส่ผู้อื่นคักแท้บัดนี่ฮะ
ไม่หยังล่ะ
เป็นหยังคือว่าพิจารณาเจ้าของแน่ก่อน
แม่หยังอีก
โอ้ ย ข่อยเบิ่งอยู่เนี่ยนะ ว่าเป็นตาสะกาว
ไม่หยังฮั่น
ว่าเป็นตาสะแตก
ไผ
คันเว้าอะไรอยาก บ่อยากเว้าว่ากูบ่อยากเว้า
เว้าจังเว้านี่เจ้าว่าข่อยบ่ดีสันติฮั่น
เออก็ดีอยู่นั่นล่ะ ความดีน่ะนะไล่หานั่นบ่เบิดดอกความดีน่ะนะ แต่ว่ามันบ่เป็นตาสะแตก
อันว่าว่าเป็นตาสะแตกว่าเป็นตาตาแสกสองเทียสามเทียนี่เว้าจังเว้าอยู่เดี๋ยวนี้วนอยากอยู่สันบ่ซา เท่าพอแห้งแล้วบ่จักปงจักว่างในบ่เดี๋ยวนี้
อ้าวเท่า
ยังเคิดอยู่ติ
จะมันบอกนี่เนาะข่อยก็เขินเปลี่ยน
เฮ้ย
เท่าหา
ตั้ง เฮ้ย
เท่า
หืม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เบ้าบุญบาป
อืม
ว่าบ่มีลูกมีเต้าน่ะนะ
เออ
เฮาก็ยังมีอยู่น่ะเด้เจ้าคิดบ่พอมันเจ้าลืมมันเตะ
แม่ง
อีขอดอะดิ
โอ้ยข่อยกับบ่คืดพ่อแล้วเนาะของขวางเนาะ
เอา
ข่อยกับบ่คืดพ่อมันจักเม็ด ว่าเอ้า แต่ว่าจมหามันวาบวาบมันอยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
มันยังคือเม็ดซีเลแท้
เจ้าเห็นมันอยู่บ่มัน
บ่เลวก็บ่ทันได้เห็นมันแล้ว
ห่วย ว่ามันนอนท่านตื่นติฮะ
เอิ้นมันดิเด้อ
มึงกันนะ
คอด
ขอด ขอด
คอด
เอ้า
ไปแม่ไปแม่เท่า อยู่มัน
ขอด
เนี่ย
ขอด
โอ้ย เอาไม่ยัง
มึงนอนสนุกติ
เนี่ยมาเอิดคักเอิดเนี่ยแต่คนกำลังหลับกำลังนอนอยู่นี่
โอ้ ยมึงเห็ดแม่มึงยังอยู่มึงก็นั่นลูกไทยแล้วเนี่ย
เอามันเป็นจะได้สองเท่านี่ตื่นเช้าขึ้นมากระจมวากวากแต่มันเป็นจะได้ก่อวา
โธ่
ปาดโทษ
มึงไปหยังคือจังบอดตื่นบ้านตื่นเมี่ยงเขาแต่เกาะเหรอ้
แม่ง โอ ยมืออื่นเลขสิออกเขากระนอนเอาเลขตัวเนาะ
เว้ยมึงมานอนเอาเลขแม่มันอยู่
มึงว่ามันจากโมงจากยามแล้วสวยเพ่นง่ายแล้วมึงก็ว่าลูกบ่ตื่น
เอามาจากม่วงกะสร้างตะเว้นแล้วมันบ่ได้เกี่ยวน้ำข่อย
ลงมานี่ให้พ่อ
ลงมาเบ้านะพ่อกับแม่กันน่ะ
ลงไปหาเจ้าหุ่น
ลงมาหากูเพีย
อู้แต่มันยากมัน
ปรึกษาลูกเอามา
โอ้
ซ่า
เบิ่ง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 มันเบิ่งมันเบิ่งมัน
ยมึงสิลงมาอย่างนี้
ลงทางไหนขนาด
ลงพุ่นน่ะมองทางลงพุ่นน่ะ
พูดไหม
โอ้ ยากน้ำสองเท่านี่ก็บ่แล้วมือไหนกูก็ได้ยากแต่น้ำสองเท่านี่
โอ้ยเนาะ
ว่า
เฮ้มันเป็นเจ้าไดก่อแม่
ลงมาลงมา
คือพ่อคือแม่มันเป็นเจ้าไดก่อวา ไม่ยัง
หมูกูกะจมหามึงเนี่ยล่ะมันว่าเห็นหน้าเห็นตาแต่เศร้าพุ่นน่ะ
เออ
โอ้กันยังว่ามืออื่นเลขสิออกกันยังงอนเอาเลขอยู่หันดี
บ่เป็นก้าวเว้ย
อันไม่หยังจมมากวากนี่ไม่หยังใส่หนูเห็ดหนูทำอะไรเหรอ
อันแนวใส่เวียกนั่นแม่นเฮ็ดให้พ่อกับแม่ไปก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้เวียกหัน
เออ
เออ
อ้าวหมูเจ้าสองคนกับเข้าใจอยู่ตีบ่เมนคา
เอาเข้าใจอย่างท่าน
หน้าที่เฮ็ดหยังก็แล้วแต่เวียกงานการสร้างมันเป็นของเจ้าสองคนบ่แม่นของหนูเด้พ่อ
ฮะ
สติเท่า
เอา มึงตั้งกฎให้กูแต่เหิงบาด
อีขอด
เอากระตั้งวังนึงมาออกจากเฮียนมาว่าหันดิ
เอา
ป้าดอีขอด
อย่ามาซีฉันนะ
เอา
กูเลี้ยงมึงมาผ้ามึงไงนี่กูหวังเพิงผ้าอาศัยเท่าสองเท่าเท่านี้
เลี้ยงมาพ่อไง
ป้าดทอมึงสิมาย้อนให้ได้จังไดมึงสิมาย้อนให้กูได้จังไดก่อ
เฮ้ย
อันคอยสั่งเนี่ยอันซุ่มท่วงบุญท่วงคุณนี่
เอา
เลี้ยงจนว่าไงป่านนี้โอ้เจ้ากูบ่เอาขี้เท่ายัดปากมึง
ให้ไปท่วงบุญท่วงคุณมึง
ก็มูเจ้าแล้วอันนี้เจ้าเลี้ยงคอยขี่ออกเบิดพอแห้งเหรอ
ไม่
ป้า
ซุ่มนี่ก็หากินเองตัว
โอ้โห
พักงาขาห้างมึงหดไปนี่ฝนยังบ่ตกเนี่ยว่า
ปาดโทษ
โอ
มันพักกูตาย้แล้วบ่
ย น้องน้ำก็มีผุ่นปลาบอนยุบยุบอยู่ผุ่นมันเป็นหน้าที่ของมูเจ้าสิไปหดสู่หดสวนนี่ไหมเอานี่คู่คอยเอามาให้แล้วนี่เอา
โอ้ย ไปเอาไป
เอาอีขอด
ไปเฮ็ดไป
มึงว่าไปทีเนี่ย
บ่ไปค่ะ
มึงว่าไป
บ่ไป
นับหนึ่ง
บ่ไป
นับสอง
บ่ไป
นับสาม
บ่ไป
กูไปเอง
เอาอีนี่ก็ได้
โอ้ย
มามึงก็ได้
ส่งยากแต่ว่าง่ายไว้ย่ายนี่ก็ได้
กูเบิ่งอยู่นี่กู ผัวก็ว่าเป็นก้าวเป็นขบวนเนี่ยกูมา
ข้านคือมึงนั่น
โอ้เจ้ากระข้านยุติพ่อ
กูจะมาสูนแต่นี่
มึงปุ่นมึงเบิ่งปุ่น ปุ่น ปุ่นอ่ะ ปุ่น
ห่วย
แม่มึงบากมึงบักขวด
ห่วย
ขวด มาเบิ่งอันนี้
ไม่หยังล่ะพ่อ
มาเบิ่งอันนี้
อีหยังสิพาข่อยเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้
มึงก้มลงมอมอมึงกันน่ะ
ไม่หยัง
ตัวนี่
อีหยังล่ะฮะนี่ โอ้ย
มึงเคยเห็นว่าขวด
อีหยังอีหยังอีหยัง
มาเบิ่งหลามาเบิ่ง
แม่นหยัง
ป๊าด เห็ดหูหนูปีนขึ้นเลื่อนอยู่
เป็นบ้าจะมาหาส่วนลูกหลานเบิ่งของเนี่ยจากของ
กูก็ฮอกก็เห็นย่ำกังเว้นเจอนี่ละ
มานั่งลง เฮ้ยอยู่น้ำกันจะว่าเถ่าว่าเบิ่งสติเดี๋ยวนี้
กูเห็นแต่ย่ำเหมือนแรงไหมบักอันนี้
เห็นหยังไม่แล้วหมูเจ้าไต้กระบองมึงก็บ่เห็นกันเร็ว
ไหตัวนี้แหม
กันนายเอา
ไหอย่างวะ
ไม่หยังละบาดนี่
เป็นหยัง
เอาไม่หยังนี่ลุยน้ำละบาด
ปาติโต
ฮะ
เท้า เท้ามาเบิ่งอันนี้เท้า
ผู้ฟังเอ๋ย
เท้า
จากนั้น
ไม่หยัง
เท้ามาเบิ่งอันนี้
น้ำลองไต่ไหกะลองลอยเหนือ
เป็นบ้า
สวนกระแสนาทีท่านต่างตาเหลือหล่น
เท้า
เอาสร้างปิ่น
เวลานั้นไหกระพ้นมากำ เข้มสวนหิมพา
ห้วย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 
อายการญาเท่าสิมาพออยู่บ่นอ
เอาไม่ยังนี่เป็นพ่วงละบาดนี่
มึงเบิ่งหยัง
ปา
เอาเป็นหยังละฮะนี่
ติตัว
เออ
เท้ามาเบิ่งน้ำไฟเท้า
เอา
ห้วย
ห่วยห่วย
เอาละเด้อ
สา
ไม่ยังนี่เป็นบ้าละเด้อฟอดอ้อมให้ละบาดนี่
สา สา เอ้ามันเป็นบ้าสิ
เป็นบ้าเร็ว
เท้ามาเบิ่งน้ำไข่เท้า
อิหยังละบาดนี่แม่
มาโหลดเร็วเร็ว เร็วเร็วมาเบิ่งน้ำข่อยเท้า
อิหยังเดี๋ยวนี้
มาเบิ่งน้ำข่อย
นี
แม่นห่ยังเดี๋ยวนี้
มันหยังเดี๋ยวนี้
ห้วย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 
มาโหลดเจ้าก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำข่อยเบิ่ง
เจ้าเบิ่งหยัง
โอ้ยให้ผีบ่หือ
เจ้าเบิ่งแน่เท้าเบิ่งแน่เจ้าเบิ่งแน่
อุ้ย อุ้ยตู้
เจ้าเบิ่ง
ห้วย
ก็ย้อนเจ้าฟ้อนเต่าห้าเอ้ยมี มึง
แม่มึงบาด
วู้สาเอ้ยบาทนี่
นั่น กูคิดว่าแล้วไหหน่อยตกเป็นไหผีแท้แน่นอน
มาเบิ่งอันนี
กูได้ไปหากับฟอดอ้อมไหรถวันนี้แม่
้ บักขอด อีขอด
ไม่หยัง
มาเบิ่งอันนี้มึงมาเบิ่งกูฟ้อนใส่รถ
โอ้ยขอบ่ไปดอกขอยากก็เป็นบ้าฟ้อนคือหมูเจ้า
บ่บ้าล่ะบ่บ้ามาพี่
อีหยังเด้นี่
มาเบิ่งน้ำพ่อพี่
โอ้ยชวนข่อยไปฟ้อนอ้อมไหละฮะนี่อีหยังล่ะพ่อเอ๋ย
เฮ้ยโทษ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 
อุปา ตัว โอ้ยเป็นตาฟ้อนอีหลีตัวละ
กูบอกแล้วให้มึงมาแต่เละ
ปาดพ่อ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 
มึงกี่ถือไปหยังละบาด
มันลอยน้ำมาตีแม่นี่
มันลอยมั่งหันแม่
ปา
ที่
ดผู้ใดเอาเด็กหน่อยสี่คนมาใส่ไหมาหานี่มาเป็นตาญาติ
ว้าย
หยุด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 
หามึงเอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ มึงจะใส่จังสิ
ไม่ยังไม่ยัง
มึงจะใส่จังสิ
โอ้ยก่อนครับอีกว่าโอ้โต
มึงต้องระวังมึงต้องระวัง
เด็กหน่อยสี่ตัว
มึงเท่านี้
เท่า
ปาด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 
ผู้ชายตั้งว่าสี่คนต่อสาเอ้ยป้าทู
เท่า มึงมาโชคดีค่ะแค่เท่าเมื่อเนี่ยนะ
เทวดาเรียกตนศาสตร์เขาได้สานี่บ่มีลูกมีเต่ามา
บ่บอกกันสิ
เมีย
เกิด
ค่
นพอผู้ใส่บ่ดีดี
อยมาค่อย เลี้ยงเด็กน้อย4 คนนี่ที่เท่า
ฮะ
ฮะ
เจ้าเจ้าเขามาเลี้ยงติ
โอ้ยกะเลี้ยงกับตัวน้อย
เดี๋ยวหยุดเบ้ากันไหมเดี๋ยวนี้ มูเจ้าจะบอกได้ว่ามูเจ้าเสียวเด็กน้อย4 ตัวนี่ไปเลี้ยงฮะเนี่ย
เอ้าแม่มันก็วางกันแล้ววัน
เอากูสิเอาเลี้ยงตัวเนาะ
หยุดเลยแม่พอเลยคอยขอห้ามมูเจ้าเลยนะ
อ้าว เป็นอย่างล่ะ
มันเป็นอย่างล่ะขอด
โอ้ยตั้งแต่อยู่ซ้ำนี่กะทุกข์กะยากเบื้องหลังค่ายเงี้ยสิพังพอแห้งแล้วนี่
เอ้า
ยังเสียวเด็กน้อย4 คนนี่ไปเพิ่มภาระอยู่ตีสันตี
ผ้าละจังไหน
กับภาระตัว
ตั้งแต่มุกกูเลี้ยงมึงมุกกูก็ยังเลี้ยงมึงไง
แม่นตัวเฒ่าแม่น
นาภาษายังสาเด็กน้อยสี่คนนี่
คอยถามแค่นั้นข้าเจ้าเอาเด็กน้อย4 คนไปเลี้ยงเจ้าเสียวนมใส่มันกินเอาอีแม่กับเถาโกโซอยู่ล้อมือตายอยู่เนี่ย
โอ้ยมันก็จะมีปัญญาอยู่หันละคนนั่นน่ะมันบ่หมดความคิดเป็นดอก
เอาแม่นตี โอ้แต่ว่าข่อยเบิ่งเด็กน้อยมันผู้ใส่เบิดอีหลีได้นี่เนาะ
ใช่หมด
นี่
อ่อนคักแล้ว
มีบักนี่ มีบักสุดท้ายนี่เป็นกระเทยนี่
เอ้ามึงเบิ่งจังไหนจะวางสั่น
เอาหำมันหน่อยกูมู
โอ้ยบักอามเอ้ยโอ้ยอย่ามาเว้ากันอยู่นี่
ไป
เอาลูกกูสี่คนนี่ไปตัดใส่แห่แพร่ใส่เบือ เลี้ยงให้มันใหญ่มันโตนะเฮาเทวดาต้องไม่กูคักๆนี่ขวดกูว่านี่
เอาจังสั้นตี
โศกดีเหรอขอดโศก
เอาสั่นไปตลาดไป
ไปพ่อไปเขาบ้านเขาเยอะเนาะ
ดีโศก
อู้โทษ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 เถ่าเอ้ยสุดอยู่หันเถ่าเว้ยเทวดาผลเปิ้นทรงลงมา
ปัดโศกมาหมันเถอะเนาะ
โศกดี
เฮ้ย
ผู้ฟังเอ๋ย ในตอนนั้นอัยการเฒ่าย้ายยาจำสวนสงสารหักบ่าวบ่ากุมารน้อยยายสิเอาไปเลี้ยงเพี้ยนแพ่งหักหอพ่อได้จ่าปากเบาน้ำเจ้าอีแม่ยาย จากนั้นผู้ฟังเอ๋ย ยายจำสวนน้ำเด็กหน่อยกลับเตาเพิ่งผัก ถึงถนอมเทิงหัก คอยถนอมเพี้ยนเลี้ยง ในยามนั้นรัตสังขารขามฤดูกายขามลวงสายแล้วนัดขะเลิกเข้าเดือนตั้งหักทายมา กล่าวถึงเท่านุ่มนาทั้งสี่กุมมารเจริญไว้พอสมควรใหญ่เจริญแล้วตอนนี้ สมบทบาทกุมมารทั้งสี่ขึ้นนี้ได้แก่พระเอกช้างจักรพันธ์พระเอกต้าวัชรากรพระเอกโจอี้ศิลปินภูไทพร้อมด้วยพระเอกหนุ่มณุ พงศรินทร์มวลม้วนกับนิทานเรื่องจำปาสีตน ผู้ฟังเอ๋ย นี่แหละเนาะคำพังเพ่ยเพิ่นว่าไว้หน้าต่างมีหูประตูมีตามันหักเป็นจริงแท้คือจังคำโบราณว่านางอัคคีนันนากะมาหูดอกข่าวข้าวใจอัคคีเกิดห่อนสิหาบอลทำลายเด็กบ่ตายสิเป็นไพ่ต่อไปไพ่นาสาแล้วเจ้าแม่อัคคีเอ๋ย
แล้วในตอนนี้ได้ยินเสียงชาวบ้านทั้งชานเมืองเขาลือว่า ยายจำสวนอยู่ป่าเก็บเอาท่าโลกหน่อยมาเลี้ยงตั้งสี่คน แล้ว3-4 ปีล่วงพ้นกำลังอยู่มีความสุข เดี๋ยวนี้คือภัยถูกสิแลนนำเดมาจี แล้วในหัวใจดวงนี้เอียกขี้บ่อาจปล่อย บักเสียโตเดิงหน่อยหน่อย เอ้ย บ่เอา ไว้ แม่นาหกตา โอ้ยแดงน้องโอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยแดง ละนาง นี่ท่าสีท่าสา
เพคะ
ใส่ก็บอยพวกสูนี่นะ ไปกำจัดเด็กหน่อยสี่คนน่ะ แผนการทุกสิ่งทุกอย่างคือบ่เรียบร้อยจากเธอเถอะ
เสด็จแม่ พวกม่อมฉันนี่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยพวกม่อมฉันนี่ก็เอาเด็กหน่อยสี่คนนี่ใส่หม้อลอยน้ำลองหนีตั้งแต่มือนั่นเลยได้ไหมคะ
โอ้ย
เอา
พวกสูเนี่ยเอาหยังเฮ็ดหัวเอาหยังเฮ็ดหัว ฮะ
หูนี่แหละไหมคะ มันเป็นอย่างไหมคะเสด็จแม่
เอาหยังเฮ็ดหัวเอาแหม่ม
เอาหูนี่ล่ะไปค้าเห็ดหูก็ได้เอาหูดอกไปค้าเห็ดหูน่ะนะ
มันก็สิบ่ได้ยินเหรอ
โอ้ยกระยินป่านนี้ล่ะไปค้าเสด็จแม่
เดี๋ยวนี่น่ะ ข้างใต้เขากะว่า ทางเหนือเขากะว่า
ว่าอย่างล่ะไปค้าเสด็จแม
ว่าจังไดเบคะเสด็จแม่
่
จำสวนอยู่ป่า เอาท่าลกหน่อยมาเลี้ยงตั้งสี่คนนั่นเอง
เด็กแม่ เด็กหน่อยสี่คนที่เขาเก็บมาเลี้ยงนั้นมันอาจสิบ่แมนลูกของอีปทุมมากะได้นะเพคะ
หา
คิดมากไปหรือเปล่าเพคะ
มันสิบ่แมนจังได หรือว่า
หรือว่าอย่างไปค้าเสด็จแม่
ว่าจังไดไหมคะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่